안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวงการ k-pop ให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับ และสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงก็ร่วมแสดงความยินดีให้กับ BLACKPINK กับเพลง Shut Down นะครับ ในตอนนี้เนี่ยถ้วยที่ สิบ จากเพลง Shut Down นั้นมาแล้วนะครับ ซึ่งถ้วยที่ สิบ นี้ก็ได้มาจากรายการอินกิกาโยจากทางช่อง เอส บี เอส เองนะครับ ออกอากาศในวันนี้เลย Shut Down จาก BLACKPINK เนี่ยคว้าถ้วยรางวัลที่ สิบ มาได้ด้วยคะแนนทั้งหมดสูงถึง เจ็ดพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด คะแนนนะครับ แยกคะแนนย่อยๆเนี่ยก็จะเป็นยอดอัลบั้ม สาม คะแนน ยอดวิว สองพันสองร้อยสิบหก คะแนน ยอดโหวตล่วงหน้าอีก เจ็ดสิบสอง คะแนนออกอากาศสดอีก สี่ร้อย คะแนนนะครับ live vote ห้าร้อย คะแนน ดิจิตอล สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ คะแนน รวมทั้งสิ้น Shut Down เนี่ยสามารถทำคะแนนได้สูงถึง เจ็ดพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด คะแนน คว้าถ้วยรางวัลจากรายการ เอส บี เอส อินกิกาโยไปเป็นถ้วยที่ สิบ แล้วนะครับ ของเพลง Shut Down และก็ยังเป็นถ้วยที่ หกสิบ แล้วของ BLACKPINK นั่นเอง ที่สำคัญเนี่ยถ้วยรางวัลครั้งนี้นะครับยังเป็น Shut Down Third Triple Crown นะครับเป็นอะไรที่ปังมากๆเลยเรียกได้ว่าเป็นข่าวดีต้อนรับการจัดคอนเสิร์ตของสาวๆ BLACKPINK ในวันที่ สองสำหรับ BLACKPINK World Tour Born Pink นั่นเองนะครับ วันนี้เนี่ยขึ้น stage โชว์เป็นวันที่ สอง แล้วสำหรับคอนเสิร์ตในกรุงโซลนะครับ ก่อนที่จะย้ายไปจัดคอนเสิร์ตเนี่ยตามเมืองต่างๆ ประเทศต่างๆ World Tour กันแบบรอบโลกไปเลย ถ้วยที่ สิบ เนี่ยได้มานะครับ โดยขึ้นโปรโมทจากรายการอินกิกาโยเนี่ยเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น แต่ว่าความปังของ Shut Down เขาก็ยึดครองชาร์ตต่างๆ รวมไปถึงกวาดรางวัลจากรายการเพลงต่างๆ มาได้มากมายเลย นี่คือความปังของ Queen of K-pop ที่ทุกคนนั้นเนี่ยติดตามกันอยู่อย่าง BLACKPINK นี่เองนะครับที่สามารถทำได้ ยังไงก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้กับ BLACKPINK Shut Down เนี่ยทุกคนสามารถเข้าไปรับชม เอ็ม วี แล้วก็ stream เพลงกันต่อได้นะครับ รวมไปถึงวันนี้คอนเสิร์ตของ BLACKPINK ในวันที่ สอง ที่กรุงโซลก็จัดขึ้นแล้ว ยังไงก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้กับ BLACKPINK กันเยอะๆนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง